ไม่ค้านสายตา ความสวยซุปตาสาว ถูกยกให้เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ความสวยความสามารถปังยืนหนึ่งไม่แพ้ใครจริงๆ สำหรับไอดอลนักแสดงสาวสวย คิมจีซูหรือจีซู พี่ใหญ่ของวง blackpink ที่ตอนนี้ฮอตและมาแรงไม่แผ่ว ทั้งงานการแสดง งานเพลง ถ่ายแบบพรีเซนเตอร์โฆษณาต่างๆ ก็รุมจีบเพียบ และล่าสุดเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่ายินดี หลังจากนิตยสารนูเบีย ได้จัดอันดับในหัวข้อ The Most Beautiful Woman in the World โดยเป็นการรวบรวมคะแนนโหวตจาก หนึ่งร้อยสิบหก ประเทศทั่วโลก ปรากฏว่าคิมจีซูได้รับการยกย่องอย่างเป็นทางการ ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกแห่งปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากการสำรวจทั่วโลกอย่างยาวนาน วาย จี ได้รับการติดต่อเพื่อจัดส่งใบรับรองแล้ว เอาเป็นว่าจะสวยแค่ไหนสามารถชมภาพได้เลยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ